ตอนนี้กำลังจะทำ
หลอกให้อะไรบ่ฮู้ล่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรครับ
เมนูทอดกบ
ทอดกบ ทอดกบเราต้องล้าง เราต้องเอากบตัวใหญ่ๆสักหน่อยนึง เนื้อเยอะๆ กบอวบแก่ๆ แก่แล้วไหม
อันนี้คือตัวหน่อย
แก่เราต้องเน้นหน่อยนะคะ แก่ๆ
อืม
ทอดกบไปซื้อกับอัด
เรียบไปเอาคุยรถอธิบายรถ
อันดับแรก ใส่เกลือ มันสิมีนัวมันใส่เค็ม ใส่รสดี ใส่ชูรส
บอกต้องว่าตาย
ซีอิ๊วขาว พริกไทยอยากทุบนะให้ไปไหนฮะ
โอ้
เอาไปทุบนะคะ ใส่พริกไทย
อืม
ช้อนหนึ่ง เพิ่มความหอม ต้องใส่เยอะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน บริษัทดังนะบริษัทน้ำมัน เอาทัพพีมาให้อาจารย์งาน
อันไปก็ไม่ได้บวก
ต้องให้กระทะทอดเราติด เสร็จแล้วครบ